ทางด้านนี้ครับ
แม่ แม่จ๋า ดูสิเจ้าอนุทินน่ะ ได้รับยศไปถึงออกหลวงเลยที่สำคัญลูกยังได้เป็นนาคหลวงอีกนะแม่
โอ้ ยอย่าว่าแต่คนเป็นแม่และคนเป็นยายก็ภูมิใจที่สุดเลยลูกเอ้ย
ถ้าหากว่าพี่ดอยอยู่ด้วยก็คงจะดีนะจ๊ะแม่
พอแล้วนะไม่ต้องไปคิดถึงมันหรอกนะตอนนี้ชีวิตเราอ่ะ มีดีก็ดีละ
แม่แล้วแม่เตรียมชุดหรือยังเนี่ย ลูกชายฉันได้ไปถึงนาคหลวงเลยนะ
อ้า
แม่ต้องใส่ชุดสวยๆ
ว แม่
มาแล้วครับเจ้าบุญทินที่รัก
ไม่เตรียมชุดได้ยังไง แม่สั่งตัดชุดไป 3 ชุดละ
แม่ อนุทิน
อ้าว เอาลูกทินลูก
เดี๋ยว
อะไรยังไงล่ะลูกฮะ
อนุทินไม่ได้ทำครับแม่
เดี๋ยวลูก
มันมีอะไรร้องห่มร้องไห้มาละลูก
ทำไมร้องห่มร้องไห้มาหาแม่
แม่
มีเรื่องอะไรใจะเย็นๆลูก เป็นอะไรอนุทิน
แม่ครับ อนุทินท่องคันนาคอยู่ดีๆแต่มีใครก็ไม่รู้ครับแม่ เขาเอาผ้าโพกหัว เรียกเข้ามาในห้องของอนุทิน
ใช่จริง
หลังจากนั้น พระองค์ฉัตรโมลี องค์หญิงอุศนีตามเข้ามาในห้องของอนุทิน พอพระองค์ได้เห็นผ้าโพกหัวผืนนั้นแล้ว พระองค์โกรธมาก องค์หญิงอุศนีเข้าใจผิด คิดว่าลูกอนุทิน เป็นคนร้ายที่ขึ้นหาองค์หญิงอุศนี
ใช่จริงจริงเหรอลูก
แม่ อนุทินไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับแม่ แต่ว่าพระองค์ไม่ฟังคำพูดของอนุทินเลยครับแม่
แล้ว
ตอนนี้ องค์ฉัตรโมลีได้ปลดยศ จากการเป็นออกหลวง และตอนนี้ อนุทินก็ไม่ได้บวชแล้วครับแม่
โถ
อนุทินจะได้บวชให้แม่หรือเปล่าครับแม่
พระคุณของแม่
ลูกเอ้ย
อนุทินไม่ได้ทำจริงๆครับแม่แม่ช่วยอนุทินด้วย
อนุทิน ตั้งสตินะลูก ตั้งสติและฟังแม่ แม่เชื่อว่าอนุทินลูกของแม่ จะไม่ทำเรื่องเร็วๆแบบนั้นอย่างแน่นอน
แล้วอนุทินจะได้บวชไหมครับแม่ อนุทินอยากบวชให้แม่
ได้สิลูก ถ้าลูกอยากจะบวช ลูกต้องได้บวชอย่างแน่นอน
จริงครับแม่
ข้าหลวงรางวัลหน้าเวทีด้วยครับ
นี่ไงลูก แม่ก็จะมาเป็นเจ้าภาพบวชให้เราด้วย ขอบคุณค่ะ
ใครจะมาเป็นเจ้าภาพล่ะฮะกุหลาบเอ้ย
ขอบคุณนะคะแม่ ค่ะขอบคุณพี่กบด้วยนะคะ
มันจะบวชกันได้ยังไงล่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ แม่จ๋า ทำไมจะบวชไม่ได้ล่ะแม่ ทำไมจะบวชไม่ได้แล้ว
เอ็งลืมไปแล้วหรือยังไงฮะว่าทุกวันเนี่ยที่เรามีกินมีใช้ทุกวันเนี้ยก็เงินพ่อพิชิตเขา ฮะแล้วตอนเนี้ยเขาไม่ได้เห็นเงินเรามาเก็บอะไรเลยแล้วเราไม่มีเงินเก็บเลย
โถ แม่ แม่จะเครียดไปทำไม ฉันเคยสัญญากับพี่ขุนพิชิตไว้แล้วไปลูก ลูกอยากจะบวชยังไงลูกก็ต้องได้บวช แม่จะพาไปหาพ่อขุนพิชิต
แม่
ไปขอให้พ่อน่ะเขาเป็นเจ้าภาพบวชให้อนุทินเองนะลูก ไป
จริงด้วยลูกจริงด้วย
พ่อเขาจะบวชให้อนุทินใช่ไหมครับแม่
บวชให้สิลูกไปกับแม่ลูก
พ่อพิชิตเขาใจดีลูก
ไปลูก
ไปขอเขาลูกยังไงเขาต้องได้จัดงานใหญ่โตแหละ
ไม่ทันที่จะไปมาแล้วครับ
มาพอดีเลยลูกเอ้ย
จะไปไหนกันนะ
พี่
ฮะ
ฉันกำลังจะพาลูกไปหาพี่อยู่พอดีเลยจ้ะ
มาหาพี่
จ้ะพี่
มีธุระอะไร
ฉันมีเรื่องสำคัญ พี่จ๋า
อืม
ตอนนี้นะเจ้าอนุทินอายุมันครบบวชแล้ว
อืม
พี่จำได้ไหม
จำได้
พี่เคยให้สัญญากับฉันเอาไว้ ถ้าอนุทินอายุครบบวช พี่จะเป็นเจ้าภาพบวชให้ลูก
ใช่ใช่
ฉันขอได้ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
ฉันอยากจะบวชจ้ะอนุทิน
ทำไมจะไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อ
ฮะ
เอ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่า
อะไรนะลูก
พ่อจะเป็นเจ้าภาพทำไมอ่ะก็ได้ข่าวว่ามึงเป็นถึงนาคหลวงไม่ใช่เหรอวะ
เออ
นาคหลวงมันก็ต้องบวชในเมืองหลวงแล้วมึงจะมาให้พ่อกูบวชได้ยังไงพ่อ คำสัญญาของเราถ้าจะบวช ฉันต้องบวชก่อนหรือไม่ก็ต้องบวชพร้อมกันพ่อจำไม่ได้เหรอ
อนุทัศน์
ไอ้ทัดความจำแม่น
อ้าวถูกไหมล่ะ
ได้ยังไงล่ะลูกพี่น้องท้องเดียวกันโบราณเขาถือเขาห้ามบวชพร้อมกัน พี่จ๋า
เดี๋ยวกุหลาบใจเย็นๆใจเย็น
นะพี่นะ เป็นเจ้าภาพให้ลูกสักหน่อย
ฟังพี่ก่อนนะพี่จะอธิบายให้ฟัง ไอ้พี่เนี่ยนะจำคำมั่นสัญญาที่ให้กับกุหลาบได้
จ้ะ
ลูกเรามีสองคนเราก็ต้องบวชลูกอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าการจัดงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่บวชอย่างเดียว ลูกคุณพิชิตบวชทั้งคนมันจะมาจัดงานเงียบๆไม่ได้ใช่ไหมลูกอนุทัศน์
นั่นไง
ฮะอนุทินลูกด้วยนะทีนี้แล้ว เราก็ต้องหาดนตรีหาลิเก หาอะไรตรงนี้อะไรมาเยอะแยะมากมายหลายอย่างก็รอให้ไอ้ทัดบวชพร้อมๆกันเราจะได้จัดงานให้มันบึ้มไปเลยนะ
พี่ก็รู้
เป็นงานช้างไงล่ะ
ว่าอนุทินอนุทัศน์นะอายุห่างกันที่ 2-3 ปีเนี่ยพี่จ๋า นะจ๊ะพี่ไม่ต้องจัดงานใหญ่โตก็ได้ข้าวหม้อแกงหม้อแค่โกนหัวเข้าโบสถ์เป็นองค์พระแค่นี้ ลูกก็พอใจแล้ว
ก็อีกแค่2 ปีเอง
พี่จ๋าโบราณก็ถือพี่น้องห้ามบวชพร้อมกัน นะพี่นะบวชให้ลูกหน่อยนะจ๊ะ
พี่ตามใจนะ
ฉันไหว้นะพี่
เอาละเอาละกุหลาบ
ไม่ได้จะบอกแล้วลูก
เอาเป็นว่า
เป็นไง
ก็ได้ เจ้าอยากบวชลูก
จริงๆนะจ๊ะ
พี่ อนุโมทนาด้วย คุณแม่
ไหว้พ่อสิลูก
คุณแม่อยากบวชให้หลาน กระผมชีตก็ขออนุโมทนาด้วย
ขอบใจนะลูกนะขอบใจมากๆลูก
แต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้ของกู
ฮะ
ถ้ามึง สารแหน่อยากจะบวชให้ลูก ไปบวชที่อื่น เงินทองของกูแม้แต่บาท
เดี๋ยวลูก
สลึงหนึ่ง มึงอย่ามาแตะต้อง
อีแม่
มึง และไอ้ทิน
เรียก
อยากไปบวชที่ไหน ฉัน
พี่คุณใจร้าย
เสียงดังอย่างชัดเจน
กูเองเลยกูเอง